ทักทายทุกคนยามบ่ายจ้า วันนี้ก็จะมาดูคนเกี่ยวข้าว จะมาดูคนเกี่ยวข้าวนะ มาดูรถเกี่ยวข้าวค่ะทุกคนนะคะ บรรยากาศครึ้มๆนะคะ วันนี้เนาะ ไม่ใช่นาของตัวเองนะทุกคน นาของเพื่อนบ้านนะคะ อยู่ใกล้ๆเนาะ มาแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้ใครๆก็เกี่ยวข้าวนะทุกคน บรรยากาศก็ครึ้มๆนะคะ แต่ก็ร้อนอบอ้าวนะคะ เราทำงานเนาะ อันนี้ค่อยก็ร้อนนะ เพราะว่าค่อยทำงานเดินไปนู่นนี่นั่นนะคะ ดูวัว ถางหญ้านู่นนี่นั่นก็ร้อนนะคะ ทุกคน แต่ถ้าคนไม่ได้ทำงานก็ไม่ได้ร้อนนะคะ หนาวด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าลมแรงมากนะคะ ทุกคน ลมแรงมากเลย โอ้ รถเขาเกี่ยวดีอยู่นะ รถเก่านี่นะ รถดูเก่าๆแต่ก็โอเคอะทุกคน โอ้ ใส่ถุงพร้อมเลย อ๋อ นี่ก็แบบใส่ถุงพร้อมมาทุกคน แบบใส่ถุงพร้อมก็ดีเลยอ่ะ <laughs> ดีเลยอ่ะทุกคน ใส่ถุงพร้อม โอ้ ปกติก็จะเอารถนะคะ ทุกคนเนาะ เอารถแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ใส่รถเนาะ เอาใส่รถแล้วก็เอาไปตากนะทุกคน อันนี้ก็ใส่ถุง น่าจะเอาไปตากนะทุกคน โอ้ รถต้นไม้ ต้นไม้บังนะทุกคน บรรยากาศรอบข้างก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เนาะ เก็บภาพให้ทุกคนได้ดูวิถีชาวไร่ชาวนาบ้านเฮาพี่น้องนะคะ ดูบรรยากาศครึ้มๆทุกคนนะคะ เมฆ อย่าตกนะเธอ เขากำลังเกี่ยวข้าวกันอยู่ เธอจะมาตกไม่ได้นะคะ นี่ก็จะเอาข้าวออกก่อนเนาะ ก็จะมา อีกรอบหนึ่งทุกคน เขาก็เกี่ยวดีอยู่นะ อู้ ฟางนี่ก็ อู้ นะ จะเอาไปให้วัวกินทุกคน เอาไปให้อึ่งกินน่ะ ดู <laughs> มาแล้วนะคะทุกคนนะคะ ปีหนึ่งได้เห็นครั้งหนึ่งนะคะทุกคนทางนี้เพราะว่าเป็นนาปีนะไม่ใช่นาเขาเรียกว่านะไม่ใช่นาปรังนะทุกคนเราทำนาปีกันเนาะ ปีหนึ่งครั้งเดียวกันทุกคนไม่เหมือนภาคกลางนะคะภาคกลางทำนา3 ครั้งเนาะเป็นนาปรังนะคะทุกคนแต่เราทำนาปีส่วนมากเราก็ทำกอขอแล้วก็ข้าวหอมมะลิแล้วก็ข้าวเหนียวอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนแต่ว่าตรงพื้นที่ที่เราอยู่เราจะกินแต่ข้าวเจ้านะคะ นานๆแล้วก็จะกินข้าวเหนียวทีทุกคนเราไม่ได้กินข้าวเหนียวบ่อยนะคะทุกคนนานๆครั้งเราก็จะกินเนาะ ตรงไหนล้มเขาก็จะเกี่ยวช้าหน่อยนะคะทุกคน ตรงไหนที่ตั้งเขาก็จะวิ่งเร็วหน่อยประมาณนี้ รอบสุดท้ายแล้วนะคะ ดีเลยค่ะทุกคนนะคะแบบใส่ถุงพร้อมเลยเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณที่เข้ามากดไลค์คอมเมนต์กดติดตามกันจ้า ชีวิตติดธรรมชาติค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ